CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
วันนี้ผมจะไปขอแฟนแต่งงาน เบาๆเบนซ์3 คัน แล้วดูกัน
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจมิรู้ลืม
ผมอะอยากขอแฟนแต่งงาน ขอแบบเรียกว่าเธอไม่คาดคิด และอยากให้เธอจำไปจนวันตาย แต่อยากขอแต่งแบบหรูๆนะ แต่ก็ขอให้มันเหมือนกับชีวิตจริงของผมอะ CP ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
คุณตั้มและคุณนิคบหากันมานานกว่า 5 ปีแล้ว โดยคุณตั้มเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ความสู้ชีวิต ผลักดันจนตัวเองประสบความสำเร็จ เขาทำงานหนักตั้งแต่เป็นเด็กล้างรถ ไต่เต้าเป็นช่างซ่อมรถ จนมาถึงตำแหน่งผู้จัดการเต็นท์รถในปัจจุบัน และวันนี้เขาเดินเข้ามาบอกกับทาง CP ว่า ถึงเวลาแล้วที่โลกจะจดจำความรักของเขาที่มีต่อคุณนิ
การขอแต่งงาน ทะเลก็มี ในโรงหนังก็มี สวนสนุกก็มี ผมอยากขอแต่งงานแฟนผม ในสถานที่ที่เธอไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
และตอนนี้คุณตั้มและทีมงาน CP ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่สำหรับการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เมื่อคุณตั้มบอกว่าอยากได้สถานที่ที่คุณนิคนรักของเขาคาดไม่ถึง ทีมงาน CP ก็จัดให้ครับ แต่เอ๊ดูแล้วคุ้นๆนะครับที่นี่ มีถาดเครื่องปรุงอย่างนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวชัดๆเลยครับคุณผู้ชม แม่ปฏิบัติการของเราในวันนี้เกิดขึ้นในที่ที่คาดไม่ถึงจริงๆครับนั่นก็คือที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆกับออฟฟิศที่คุณนิเป้าหมายของเราทำงานอยู่นั่นเอง ช่วงเวลาพักเที่ยงแบบนี้ คนมารอทานก๋วยเตี๋ยวกันแน่นร้านทีเดียวครับ และเป้าหมายของเราก็มาถึงแล้วครับ คุณนิคนนี้นี่เอง ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ที่มาทานก๋วยเตี๋ยวในร้านตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมออฟฟิศของคุณนิแทบทั้งหมด และแผนเซอร์ไพรส์ขั้นแรกของเราจะเกิดขึ้นในจอทีวีที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับดีเจก๊อตจิสิรินะคะ กับรายการเพลงรักเพื่อคุณค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็มีเพลงใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ก็คือเพลงของพี่ไผ่พงศธรแล้วก็ตั๊กแตนชลดาค่ะ เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สงสัยใช่ไหมครับคุณผู้ชม ว่ารายการเพลงลูกทุ่งที่เห็นกันอยู่นี้ เกี่ยวข้องกับแผนการของเราอย่างไร ไปติดตามชมกันต่อแล้วจะรู้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับรายการเพลงรักเพื่อคุณอยู่นะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เปิดโอกาสให้ทุกคู่นะคะ ขอเพลงเข้ามาในทางรายการค่ะ เพื่อให้แฟนของคุณนะคะได้ฟังค่ะ ค่ะ และสำหรับเพลงนี้นะคะ ขอมอบให้กับนางสาวบันทิตาแสนมาศนะคะ หรือว่าคุณนินะคะ นางสาวบันทิตาแสนมาศนะคะ หรือว่าคุณนินะคะ คุณนิคะ คุณนิอยู่ไหมคะ รับชมและรับฟังตั้งใจฟังดีๆนะคะ
นั่นไงครับ อยู่ดีๆ ก็มีชื่อคุณนิปรากฏอยู่ในจอทีวี คุณนิของเรางงทีเดียว และต่อไปนี้คือบทเพลงแทนใจจากคุณตั้มที่มอบให้กับคุณนิแต่เพียงผู้เดียว
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้าเพื่อความรักสองเราพี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน เดินทางจากนามาขายแรงงาน หวังว่าสักวัน ฝันเราคงเป็นจริง ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่นเสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวันเข้าทำงานขายแรงแย่งชิง เหนื่อยกายก็ทนเพื่อคนรักจริงขอเพียงยอดหญิงอย่าทิ้งพี่ไปกลางคัน ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงินเผชิญกับความร้าวรานจะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวันแต่ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้างได้โปรดถนอมใจนางอย่าจืดจางระวังแก้ม แดงรักจริงอย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอคนขายแรงจะไปแต่งงาน
รักจริงอย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอคนขายแรงจะไป แต่งงาน นี่ พี่มีคำถามอยากถามว่า อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไหม
และคุณตั้มก็กำลังเดินทางด้วยรถเบนซ์จากเบนซ์ NK เพื่อไปหาคนรักของเขา
ถ้าถามว่าผมเหนื่อยไหม เหนื่อยครับถ้าตอบไม่เหนื่อยก็เหมือนกับสร้างภาพ เพราะว่าผมจะต้องเป็น เหมือนหมอที่คอยดูแลเธอ เหมือนหมาถ้าเกิดเธอเหงา เหมือนรถถ้าเธออยากจะไปไหน เหมือนพ่อที่เธอเหมือนอยากจะปรึกษาอยากจะปรับทุกข์อยากจะ ให้เรา ตอบปัญหาที่เธออยากจะทราบ แต่นี่แหละครับ มันต้องยอมเหนื่อยเพราะมันคือ หน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่ผู้ชายคนหนึ่ง จะต้องทำ และนี่แหละครับคือหน้าที่ของลูกผู้ชาย นี่ครับ นี่ พี่คง พี่มากับรถเบนซ์ นี่อยากได้เซอร์ไพรส์จากพี่ ก็วันนี้พี่ก็ทำให้ วันนี้พี่มีเบนซ์มาแต่ว่าพี่คงไม่มีอย่างนี้ให้ทุกวัน เราคงขับรถคันเก่าของเราคันเดิมที่เป็นรถเล็กๆของเรา เราก็คบกันมา5 ปีแล้วพี่ก็ ไม่มีอะไรจะมอบให้ ก็มีแต่วันนี้เท่านั้นแหละที่พี่ ทำเต็มที่ทำอย่างเต็มใจ แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าพี่รักนี้ พี่ก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสอย่างนี้ดีๆอย่างนี้อีกไหม แต่พี่ขอโอกาสนี้โอกาสเดียว นี่ครับแต่งงานกับพี่นะครับ
ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้างได้โปรดถนอมใจนางอย่าจืดจางระวังแก้ม แดงรักจริงอย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอคนขายแรงจะไปแต่งงาน
ค่ะ ขอบคุณพี่ตั้มที่ทำให้นี้มีวันนี้ แล้วก็ขอบคุณ CP ที่ทำให้ความฝันของนี้เป็นจริง ขอบคุณค่ะ
เช่นเดียวกันครับ ผมก็ขอขอบคุณ CP มากที่ทำให้ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งได้มีวันนี้ ขอบคุณมากครับ
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้าเพื่อความรักสองเราพี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน